อัดหรือยังวะอ๋อสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หมอชิตกำลังจะรอขึ้นรถ มาส่งขึ้นรถโดย หมูอ้วน
อัดได้ไหมเนี่ยมันอัดอะไร
<laughs> อัดได้อัดธรรมดาก่อนแล้วค่อยไปลง Socialcam ไป ลุก พอสก่อน โอเค ครบรอบ1 ปีในครั้งนี้นะคะ ก็ได้กลับมาอีกรอบ รอบหน้านี่จะไปที่โคราช
แย่ แน่นอน
แน่นอนเนาะ
รอบ
รอบหน้านะ
หน้าครบรอบ1 ปีที่ได้พบกัน
<laughs>
ตัวเป็นๆที่ได้รู้จักกัน
รอบนี้ครบรอบ หนึ่งปีที่ได้รู้จักกัน แต่ว่าเดือนหน้าจะเป็น1 ปีที่ได้พบกันเนาะ
ได้พบกันตัวเป็นๆ
<laughs> เมื่อวานเหนื่อยมาก ไปทั้งจตุจักร เสือป่า แล้วก็อะไรนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์
รถใกล้ถึงแล้วแค่
เราจะได้ขึ้นรถแล้ว
อ้าวบันไดไม่เลื่อน รอบหน้าที่ตลาดวัดขึ้นไง ถึงไม่วันเดียวก็พอ
ฮะ
เดี๋ยวก็ถึง ถึงแบบใกล้
ก็ รอดู ที่เก่าเวลาเดิม
น้ำจิ้มยังไม่ได้ให้แกเลย
แอร์โคราชพัฒนา
ไปรถเมล์เหรอ
รอบนี้ไม่ได้2 ชั้นรอบชั้นเดียว
วางให้เลย วางขวา
ทางนี้ โอเค เราเจอกันใหม่นะ แอร์โคราชพัฒนา
แค่นี้กลับก่อน
เดิม
ไป
บ๊ายบาย
มา